มาตามนัด กันนะคะ แล้วจะรู้ว่า นัดมาทำอะไร เดี๋ยวลองดูนะคะว่า มีอะไรบ้าง โอ้ สินค้าเยอะมาก ขนาดนี้เชียวเหรอ แน่ๆๆๆของโปรดละสิ หรือจานโปรดกันแน่ โอ้โห บรรยากาศน่านั่งจริงๆ พันธุ์ไทย คืออะไรเอ่ย มา ตามมาดูกันเลย
อาหารเดี๋ยวนี้มีคุณภาพ มี อาหารสำเร็จรูปด้วย แล้วก็มีโปรกาแฟ เป็นประจำค่ะ ที่ปั๊มพีที บางทีก็แวะมาเติมน้ำมัน เพราะว่าที่ร้านนี้สะดวก
อ๋อ ร้านที่เราชอบมาซื้อนี่เอง อ้าว ข้างนอกเป็นปั๊มน้ำมันนี่ ยังไงเราก็มาเติมอยู่ดี อย่าลืม รายการ มาตามนัด แบบนัดๆนะคะ แล้วท่านจะพบ นัดดีๆ สวัสดีค่ะ